เคสนี้ดีมากเลยครับ มีจดหมายน้อยอ่าแจ้งอาการมาให้ด้วย ลักษณะแบบนี้รายละเอียดชัดเจนมากนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย ผมจะเช็คให้หมดเลย นะสำหรับเคสหลักล่างเนี่ยหลักล่างที่มันปริเนี่ยนะครับ ต่อให้มันไม่ปริมันมันเริ่มที่จะปริหรืออะไรก็แล้วแต่นะ จะต้องมาเข้าเฟือกใหม่ทั้งหมดแบบนี้ นะครับ ก็ไล่เช็คให้หมดนะครับสำหรับรุ่นที่มันใช้หลักล่างเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะชอบปริแตกนะครับ พอปริแตกเสร็จปุ๊บก็จะสร้างปัญหานู่นนี่นั่น อันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับ ต้องเช็คต้องไล่เก็บงานตรงนี้ให้ลูกค้า ไม่ว่าจะปริมาหรือไม่ปริมาก็แล้วแต่ ออกมาแล้ว ก็ขาวอยู่นี่หว่า ขาวดีอยู่ โอ้ย เต็มเกิบพี่น้อง ไหม มันเป็นคาร์บอนเปื่อยยุ่ยเปื่อยยุ่ยอยู่ตรงบริเวณโคนไอ้ตรงบริเวณที่มันเป็นความร้อนนะฮะ จากที่แบบเป็นกระดาษกองกระดาษสวยๆ พอเผาไหม้ไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นเริ่มเป็นถ่านเป็นคาร์บอนอย่างนี้ แล้วมันก็จะเริ่มเป็นขยุยผุยผง แล้วมันก็จะเข้าไปตันนมหนู นมหนูเนี่ยรูเล็กนิดเดียวเล็กกว่ามิลอีกนะ นมหนูนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละ คือสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งสร้างปัญหาแหละนะครับ โอเค เดี๋ยว จะต้องเปลี่ยนเป็นกรองทองเหลืองไปนะครับ ชิ้นส่วนภายในหลังล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก่อนประกอบนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือที่เปลี่ยนออกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนเข้านะฮะจะเป็นพวกยางสูบโอลิงต่างๆ แล้วก็กรองทองเหลืองนะ ส่วนนี้ก็ ตัวนี้หลักล่างก็เข้าเฟือกอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะได้แกะประกอบละ ประมาณนี้ฮะ จุด test ตั้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงตาม step เลยครับผม pressure แรงดันอยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับ โอเค ไส้ ไส้ วงไส้สวยกินเต็มไส้ สวยงามทั้งสอง เร่งหรี่ได้ปกติ ไม่รั่วไม่ซึม โอเคครับ ผ่าน ส่งงานครับผม